สปอนจ์นุ่มมาก
มันจะแบบ นุ่มๆ
ครีมนุ่มมาก
เป็นไง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจอมจำจะพาทุกคนไปชิมเมนูจากร้าน Bakerxflorist ที่เขาใช้น้ำมันรำข้าวคิงในการประกอบอาหารค่ะ ในแคมเปญ Fromhearttoheart จากใจของคิงสู่ใจของคุณนั่นเองค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ตามมา แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่แนนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้าน Bakerxflorist ของเรานั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยสำหรับขอถามพี่แนนก่อนว่ารู้สึกยังไงที่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกับน้ำมันรำข้าวคิงค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะตัวเองชอบใช้น้ำมันรำข้าวอยู่แล้ว แล้วพอเราได้ใช้น้ำมันรำข้าวคิงแล้วคือแบบเฮ้ยอันนี้คือแบบ work มาก
ในการทำขนมอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่หลายคนอาจจะแบบไม่รู้ว่าเฮ้ยมันทำขนมได้ด้วยนะ
หลังจากฟังพี่แนนพูดรู้สึกว่าอยากชิมแล้วค่ะ
ได้เลย
ขออนุญาตเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเมนูนี้ใช่จะเป็นตัวแบบ
กล่องนี้ก่อนเลย
signature ของที่ร้านเลยคือขายดีมาแบบอันดับหนึ่งมาไม่รู้กี่ปีแล้วตัวนี้จะเป็นตัว
อุ๊ย
Strawberry Fresh Box ค่ะ
หอมมาก
ใช่คือแนนอาจจะใช้แบบวัตถุดิบแบบพรีเมียมเลยคือตัวอย่างวานิลาอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าสังเกตใกล้ๆอ่ะเราจะเห็นเป็นแบบจุดดำๆใช่คือคราวนี้จะเป็นตัวเมล็ดวานิลาแท้เลยเราจะไม่ได้ใช้แบบพวกแต่งกลิ่นสังเคราะห์อะไรแบบเนี้ยใช่มันก็จะให้รสวานิลาที่แบบ
เห็นเป็นเม็ด ใช่ อ๋อ อ๋อ
นุ่มละมุนกว่าแล้วก็มีมิติกว่าพวกแบบที่เป็นแบบกลิ่นเฉยๆอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ พิถีพิถันมากเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ขออนุญาตเลย อุ๊ย สปอนจ์นุ่มมาก
มันจะแบบ นุ่มๆใช่
ช้อนตักนี่คือรู้เลยอะ ครีมนุ่มมาก
เป็นไง
คือสัมผัสแรกคือแบบ ครีมนุ่มมาก หอมมากพี่แนน
อืม ใช่แล้วแบบว่าพอเราใช้ตัวน้ำมันรำข้าวใช่ไหมคะตัวเนื้อเค้กอะเขาก็จะแบบมีความแบบ moist ด้วยมันจะไม่ได้รู้สึกแบบแห้งกระด้างอา
กำลังจะพูดเลยว่าแบบ
ใช่ๆๆแล้วแบบตัวอย่างตัวในเนื้อเค้กอะแนนก็จะใส่วานิลาด้วยเหมือนกันฉะนั้นแบบเวลาเราใช้น้ำมันรำข้าวคิงใช่ไหมคะคือตัวกลิ่นวานิลามันก็จะแบบยังแบบคงโดดเด่นอยู่ไม่โดนกลบไปอะไรประมาณเนี้ย
เนื้อเค้กหมอยมาก จริงแต่แบบไม่ได้กลิ่นถึงแบบน้ำมันเลยอะไม่ได้กลิ่นความหืนของแบบน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยอะ
ใช่ๆๆ อืม ใช่ๆถ้าไม่บอกคือจะไม่รู้เลยว่าแบบเฮ้ยเราใช้น้ำมันใช่เออจริงจริงจริง
ไม่รู้ว่าใส่น้ำใช่ จริงอันนี้จริงค่ะ
ก็อีกเมนูหนึ่งนะคะนี้จะเป็นตัวที่เราอะมา collab พิเศษกับน้ำมันรำข้าวคิงก็คือ
อ๋อเหรอคะโอเค
ใช่เรากำลังจะวางขายแล้วก็คือตัวเนี้ยจะเป็น มะพร้าวกะทิใบเตยค่ะ
จำใจรู้ว่าทุกคนนะอยากจะชิมใช่ไหมล่ะส่วนก็เลย เป็นข้ออ้างที่แบบเดี๋ยวชิมให้แล้วกันเนาะ <laughs> ขออนุญาตชิมนะคะ อันนี้คือ
ค่ะ
ยังไม่เคยขายใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่นี่คือคนแรก ที่ได้ชิมเลย
ทุกคนค่ะไม่ต้องอิจฉานะคะ เดี๋ยวทุกคนหลังจากดูคลิปนี้ก็คือแวะมากันได้ค่ะนี่มันหอมมากเลยอะพี่แนน คืออันเนี้ยพอมันมี sponge สองชั้นคือแบบมี sponge อย่างเดียวคือแบบรู้เลยว่าแบบตัดเข้าไปคือนุ่มมาก
ใช่ ด้านในเราก็จะมีเป็นแบบไส้มะพร้าวกะทิกวนด้วย แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นแบบ fresh cream ที่เป็นผสมกะทิ
อันนี้ก็อร่อย แบบอุ้ยแล้วมันแบบมันไม่หวานมาก แล้วมันได้กลิ่นทุกอย่างแบบชัดมากอะ
ใช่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 
การกินเค้กของฉัน ฉันจะไม่รู้สึกผิดอีกต่อไป เพราะทุกครั้งที่การกินเค้กคือแบบเราก็จะรู้มาว่าแบบ
เฮ้ยมันไม่ดีหรือเปล่า
มันจะมีไขมันตัวร้าย มันจะแบบไม่ดีต่อสุขภาพ แต่พอเรารู้ว่าแบบเขาใช้น้ำมันที่มีประโยชน์อะมันคือของที่มีประโยชน์ทุกคน
ใช่ใช่
เราสามารถกินเค้กเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยคือของที่ healthy ไงใช่ปะ
ใช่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 ต้องมาซื้อเยอะๆเลยค่ะ
รู้สึกว่าแบบมันทำให้เราสบายใจ ถ้าเกิดเรามากินเค้กร้านนี้เรารู้สึกว่า healthy แน่นอน
ใช่ค่ะ
ถ้ายังไงนะคะแต่ว่าหนุ่มจำกับพี่แหลเนี่ยฝากด้วยนะคะ น้ำมันรำข้าวคิงนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดตามซื้อได้ทางช่องทางข้างล่างนี้ หรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งว่าเดี๋ยวเดือน 11นะเป็นต้นไปนะคะ เขาจะมีลายที่แบบ collab กับศิลปินน่ารักน่ารักอย่างนี้ด้วยเป็น limited edition นะ
โอ้ยน่ารักนะอุ้ยมีน้องมงน้องแมว่
ใช ยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ